สวัสดีครับแฟนๆ วันนี้สายันมาพบแฟนๆ สายันไม่ได้มาคนเดียวครับ สายันมาพร้อมทีมงานบุญตา ผลาดีครับ สวัสดีครับ
เออ สวัสดีดีไหว้พระไหว้พระเอ่อมื้อนี้สิมีนโยบายไปไส
ว่าสิไปเที่ยวฝั่งไทยครับ
โอ้ไปเที่ยวฝั่งไทยไปหาไผ
ไปหาผู้สาวครับ
โอ้ไปหาผู้สาวบ่
ครับ
อืมบ้านนี้การข้ามฝั่งไปสิเฮ็ดหยังอ้าถามถามก่อนว่า บ้านอยู่ไส
บ้านผมมาแต่เซตัดตัดพุ่นแหล้วครับ
โอ้เซตตัดเซตตัดมันมีอยู่บ่ฝั่งลาวนี่
โอ้ย
มันบ่มีนะ
บ่มีบ่ครับ
บ่มีเด้
จักได้มันก็จำ
มีแต่ว่าเซโปน
โอ้ยพุ่นละมาแต่เซโปนพุ่นละมันก็จำได้แน่บ่ได้แน่
เออ เออ เซโปนมี แต่ว่าเซตตัดบ่มี
อ่า
โอ้ยจำบ้าน
ครับครับโอ้เซโปน
จำบ้านเกิดเจ้าของบ่ได้ซั่นบ่
โอ้บ่ได้มันก็หลงๆลืม
โอ้ยมาผู้สาวหลายบ่จักเว้ย
ๆโอ้ย
คิดฮอดผู้สาวฝั่งไทยหลายบ่จัก
โอ้คือสิแม่นครับ
แม่นบ่เอามื้อนี้ไปนำกันเฮาก็สิไปหาผู้สาว
เออ แต่
ฝั่งไทยคือกัน
แต่ว่าพากันไปเฮ็ดทัศตับซะก่อนได้
อ้าวมันมีอยู่บ่หนังสือพาสตับ
โอ้ย
มันบ่มีเด้หนังสือพาสตับบ่มี
อ้าวเป็นหยังคือสิบ่มี
มีแต่หนังสือพาสปอร์ต
โอ้ยหาละพากันไปเฮ็ดทัศตับให้มันได้ซะก่อน
พาสปอร์ต
เออพาสปอร์ตกับพาสปอร์ตพาสตับนำ
เออเอาไปไปนำกันที่สันเฮา
เออ ไป เอาไปไปไปนำกัน
เออไปไปสิพาไปข้ามฝั่งเหมือนพระเฮ็ดพาสปอร์ตบ่แม่นพาสตับ
อ้าว
เออไปไปหาผู้สาวฝั่งไทย
โอ้ย
มันไปฮอดว่าสิบ่เทตกตั้งโขงบ่เนาะบาดนี้
โอ้ยก็ฮอดเลยเนาะโอ้ยเก็บพุทธโอ้ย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 
โอ้ ยคักหลายพี่น้องบาด
ตัดที่ล่ะ
เอาไปไปไป
อ่าโอเค
โตน้องอยู่ไทย แต่ใจน้องอยู่ฝั่งลาวคิดฮอดผู้บ่าว อยู่ลาวบ่าวแขวงเซโปน ลืมน้องแล้วบ่น้องรออายอยู่อุบล คิดฮอดบ่าวแขวงเซ โปนสาวอุบลนั่งน้ำตาไหล ฟ้าห้องนำนำน้องคิดน้ำแต่อายห้อยห้อยน้องคิดน้ำอายจ้อยจ้อยลมไว้ไว้นั่งเศร้าเหงาใจ สำบายดีบ่ น้องขอถามข่าวพี่ชายวันวันคิดฮอดอายหลายคิดฮอดแทบตายอายเฮ็ดหยังอยู่ โตน้องอยู่ไทยแต่ใจน้องข้ามของมา อายลืมแล้วบ่สัญญา ใส่ว่าสิมาเป็นหมู่ ข้าวไปถาดพนสาวอุบลคิดฮอดอายอยู่คิดหลายใจห่อนวู คิดฮอดอายอยู่บ่มีวันลืม เสียงฟ้าห้องตึม น้องนั่งซึมอยู่หิมฝั่งคอ บ่าวเซโปนอายมาลืมน้องหิมฝั่งของน้องยังนั่งซึม นั่งรอฟังข่าวบ่าวเซโปนใจไม่เคยลืม วันใดเสียงฟ้าห้องตึมคิดฮอดบ่ลืมผู้บ่าวเซ โปน